สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องส่องเหรียญ Channel นะครับ วันนี้มีโอกาสดีๆนะครับอีกแล้วนะครับท่าน ไปได้ พระปิดตาองค์หนึ่งมานะครับ คือองค์นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันครับว่าเป็นพระปิดตาอะไรนะครับของหลวงพ่ออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ปิดตาองค์นี้นะครับเป็นปิดตามหาลาภปี 2536 นะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับก็ ขอให้เพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องส่องเหรียญ Channel ของเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจนะครับนำ พาคลิปดีๆทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูครับว่าพระปิดตาองค์นี้นั้นคือพระปิดตาอะไรของหลวงพ่อของเกจิองค์ไหนนะครับ ครับเพื่อนๆนี่คือ พระปิดตามหาลาโภหรือมหาลาภ ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่นะครับเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดนะครับเพื่อนๆนี่คือองค์จริงนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่คือ เนื้อนวโลหะนะครับมีเนื้อทองคำเงินและนวโลหะนะครับเพื่อนๆครับ ปิดตาองค์กระทัดรัดสวยงามนะครับ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับเพื่อนๆสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก นะครับกำกับไว้ด้วยโค้ดด้วยนะครับมีโค้ดอยู่ใต้ฐานนะครับเป็นโค้ดณในเม็ดงานะครับเพื่อนๆสวยงามมากนะครับพระองค์นี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูรายละเอียดของพระองค์นี้กันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ตามที่เราเห็นนั้นนะครับก็ จะเป็นพระปิดตาองค์ประมาณพอดีพอดีกำลังสวยนะครับกำลังขึ้นคอเลยนะครับ มี เอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามนะครับนี่คือเนื้อนวโลหะนะครับ ที่เห็นขาวๆก็คือเป็น แป้งนะครับเป็นคราบแป้งขี้เบ้านะครับเป็นคราบเบ้าที่เป็นตัวทำให้ องค์พระนั้นไม่ติดกับแม่พิมพ์นะครับยังชัดเจนสวยงามนะครับ โอ้โหสวยงามครับมีตัวอุณาโลมอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆครับสวยงามครับ นี่คือ การหล่อแบบหล่อประกบนะครับเพื่อนๆจะเห็น ร่องรอยของ บล็อกแม่พิมพ์นะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาขององค์พระนะครับ นี่คือเนื้อนวโลหะนะครับเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับ ปิดตามหาลาโภหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับแห่งวัดบ้านไร่ครับเพื่อนๆนี่คือด้านหน้า นะครับนี่คือด้านหน้าเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลอง ส่องกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับว่า จะชัดเจนแค่ไหนนะครับนี่คือเอกลักษณ์นะครับสร้างเพียง เนื้อนวานั้นเพียง 5,000 องค์เท่านั้นเองนะครับไม่ได้มากมายอะไรเลยนะครับ ด้านล่างนะครับเพื่อนๆด้านล่างจะเห็น รอยตัดช่อนะครับแล้วก็ตะไบนะครับแล้วก็มีโค้ดนะครับณในเม็ดงานะครับเดี๋ยวลอง ส่องกล้องดูครับว่า จะเห็นชัดไหมนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับเพื่อนๆครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ โค้ดณในเม็ดงานะครับสวยงามนะครับชัดเจน โอ้ นะครับพอส่องดูใกล้ๆแล้วนั้นมีเสน่ห์มากๆนะครับเพื่อนๆครับ น่าจะชัดนะครับนี่คือโค้ดณในเม็ดงานะครับ นี่ช่วงตรงนี้ก็คือช่วงที่ ตัดช่อนะครับเป็นการตะไบตัดช่อ นะครับค่อนข้างที่จะทำได้สวยงามสมบูรณ์แบบในพระองค์นี้นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับ นะครับความคมชัดนะครับ พยายามจะให้มันชัดๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆคมชัดสวยงามนะครับ นี่คือพระปิดตา นะครับของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธน่าใช้มากนะครับเพื่อนๆครับ คาดว่าน่าจะชัดนะครับน่าจะชัดนะครับมีรอยตะเข็บข้างนะครับ เพราะพระเป็นพระ เบ้าประกบนะครับ สองบล็อกหน้าหลังนะครับ สวยงามครับมี รอยความร้อนรอยตะกันนะครับมานะครับสวยงามครับ ผิวยังเดิมๆนะครับพระองค์นี้นะครับผิวยังเดิมๆเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบในหลวงพ่อคูณนะครับ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับแล้วก็ มีลูกศิษย์ลูกหามากมายครับเพื่อนๆนี่คือเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดนะครับเห็นขาวๆนั่นคือแป้งนะครับที่ อยู่ในแม่พิมพ์นะครับทำให้พระนั้นดูสมบูรณ์และง่ายดูง่ายขึ้นอีกนะครับดูง่ายขึ้นอีกเยอะเลยนะครับเพื่อนครับ ดูความสวยงามนะครับ สวยงามครับเพื่อนๆ นะครับ ให้เพื่อนๆดูความสวยงามขององค์พระครับ นี่ครับนี่ด้านฐานด้านก้นนะครับมีรอยตะไบ นะครับ สวยงามนะครับ นี่คือตัวจริงเสียงจริงนะครับ พระปิดตามหาลาโภหรือมหาลาภนะครับของหลวงพ่อคูณปริสุทฺโธนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบที่รักใน เครื่องรางของขลังนะครับ เป็นพระเป็นตะกรุดถ้าเรามีโอกาสเราจะนำเสนอมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามให้กับทางช่องนะครับก็กด Subscribe กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ